ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้านออฟฟิศอาคาร กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ชาวลัคนาราศีมีนนะครับกับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้าวันจันทร์ที่19กันยายนเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่25กันยายน เป็นสัปดาห์ที่ดาวอาทิตย์นะครับได้ย้ายราศีแล้วก็เล็งไปยังชาวลัคนาราศีมีนแล้วไม่เล็งเปล่าๆเล็งไปยังดาวพฤหัส นะครับซึ่งเป็นคู่มิตรใหญ่อาทิตย์เป็นมิตรกับครูดาวอาทิตย์ทับลัคนาราศีมีนเป็นเกษตราธิบดีเป็นปัญจมหาบุรุษโยคอยู่ ซึ่งเป็นโยคเกณฑ์ที่ดีมากเป็นตำแหน่งที่ดีมากตามหลักของโหราศาสตร์ก็จะนำพามาให้ซึ่งโชคดีต่างๆโชคดีนะครับจากสิ่งที่ถือว่า บางครั้งบางทีเนี่ยดาวอาทิตย์ที่มันมาเล็งกับดาวพฤหัสที่เป็นคู่มิตรเนี่ย นะครับผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะนำพาสิ่งที่ดีมาให้หรือเพศตรงข้ามนำพาสิ่งที่ดีมาให้ก็ได้ ฉะนั้นดาวอาทิตย์ที่มาอยู่ตรงนี้นะครับมีแต่ดีกับดีมีแต่ได้กับได้ นะครับจึงเป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีมีนติดต่อทำอะไรนั้นได้รับความสำเร็จในหลายๆประการทีเดียว แต่ก็เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะครับไม่ใช่มันจะได้แบบส้มหล่นเสมอนะครับอย่างเช่นวันจันทร์และวันอังคารอย่างเงี้ยแม่งเป็น2วันที่เหนื่อยของชาวลัคนาราศีมีนนะครับอย่าไปคิดว่ามันจะแบบว่าโฟลว์ได้อะไรเหมือนปอกกล้วยเข้าปากทั้งสัปดาห์ไม่ใช่วันจันทร์และวันอังคารน่ะเหนื่อยนะติดต่ออะไรจะต้อง สำเร็จจะต้องลงทุนลงแรงคุยกันจนปากเปียกปากแฉะกว่าจะได้ปิดจ็อบหรือปิดการขายนะครับในวันจันทร์อังคารให้รู้ไว้เลยว่าแม่งเหนื่อยแต่จะเป็นวันที่คุณติดต่อต่างประเทศหรือทางไกลดี นะครับติดต่อต่างประเทศหรือทางไกลถือว่าได้รับความสำเร็จดี วันพุธวันพฤหัสเป็น2วันที่ดีมากการเงินจะสะพัด จะมีโชคดีในเรื่องการเงิน ติดต่อในเรื่องอะไรในเรื่องการเงินนั้นจะได้รับความสำเร็จดีและคุณก็ต้องใช้โซเชียลมีเดียอย่างมากเลยนะครับในวัน พุธวันพฤหัส2วันเนี้ยนะจะต้องลุยมากวันศุกร์เป็นวันที่อารมณ์เสียเป็นวันที่อารมณ์ไม่ดีเป็นวันที่คุณเองนั้นรู้สึกหงุดหงิดจู่ๆก็มีอะไรทำให้ตัวเองหงุดหงิดไม่สบายใจ เป็นความรู้สึกอึนๆอะไรอย่างเงี้ยหรือจะขัดแย้งกับคนใครพูดอะไรก็ไม่เข้าหูทำอะไรก็ขวางหูขวางตาไปดูนะในช่วงวันศุกร์ เสาร์และอาทิตย์เป็น2วันที่ดีมากเป็น2วันที่ชาวลัคนาราศีมีนมีโอกาสจะเดินทางและได้รับความสำเร็จ มีโอกาสที่งานจะสำเร็จเป็นปึกแผ่นมั่นคงเจรจาอะไรก่อนหน้านี้แล้วมันยังสำเร็จครึ่งๆกลางๆไม่แน่มันอาจจะมาสรุปเอาวันหยุดสรุปว่ามันสำเร็จในช่วงวันเสาร์และวันอาทิตย์ ก็เป็นไปได้นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีน กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของการเงินนะชาวมีนหาเงินได้ดีในสัปดาห์หน้าแต่ก็มีโอกาสจะหมดเงินไปเกี่ยวกับเรื่องโซเชียล ไม่ใช่หรอกครับกูว่าน่าจะไป F ของไอ้สักอย่างหนึ่งแล้ว F แล้วแม่งกำลังมัน F ไป F ไปโอ้ยหลายตังค์นะก็เลยหมดสิ้นเปลืองไปแต่ ทั้งหมดนั้นก็ถือว่าคุณยังเป็นคนที่มีโชคดีโชคดีในเรื่องการเงินสำหรับชาวลัคนาราศีมีนเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นดาวพฤหัสที่ทับลัคนาอยู่ดาวเสาร์ที่โยกหลัง ก็ไปได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีไปอยู่ในเรือนลาภะนั่นเองนะครับ ในเรื่องความรักนะตั้งใจฟังให้ดีชาวมีนมีโอกาสจะพบรักพบคนที่ถูกใจ หรือมีคนไปเจอคนมีอายุแก่กว่าหลายปีอายุต่างกันหลายปีมาชอบเขาก็ชอบคุณคุณก็ชอบเขาต่างถูกใจซึ่งกันและกันแต่ก็ยังเปิดเผยไม่ได้นะเพราะว่าดาวความรักดาวเจ้าเรือนความรักเองไปอยู่ในเรือนอริเปิดเผยมากแล้วเป็นขี้ปากคนมันเอาไปพูดโน่นพูดนี่จนน่ารำคาญเรื่องของกูนั่นแหละไอ้ห่าแต่ชอบเอาไปพูดเอาไป อะไรก็ไม่รู้มัน ในระดับระวังคนเอาไปพูดในทางลบฉะนั้นไม่เปิดเผยดีที่สุดคบใครก็คบไปต่างฝ่ายต่างถูกใจซึ่งกันและกันนะครับ ผมว่าโอเคแล้วตรงนี้เพราะว่าอาทิตย์กับพฤหัสเจอกันอย่างเงี้ยมักจะได้เจอคนที่ดีนะก็ขอให้โชคดีนะทำไมมันจะไม่ดีล่ะเพราะว่าอาทิตย์เป็นมิตรกับครู <laughs> บอกไปแล้ว สีที่นำโชคมาให้สำหรับชาวลัคนาราศีมีนในสัปดาห์หน้าคือสีแดงสีเหลืองสีส้มสีแสดโอ้โหทั้ง4สีนะครับไม่ว่าจะเป็นสีของเครื่องแต่งกายสีของกระเป๋าสะพายสีของกระเป๋าสตางค์ ใช้สีนี้ไปติดต่องานไปคุยงานสำเร็จทุกประตูขอให้โชคดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล